คุณแม่กังวลเรื่องสังคมนักแสดงของน้องไหมคะเรื่องเพื่อนหรืออะไร
จริงๆแล้วน้องมิ้นอยู่ตรงนี้มาถ้าถ้ารวมกับพรีเซนเตอร์ด้วยที่เราเคยเคยเคย cast งานมาอยู่ตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้วคือคุณแม่กับน้องอ่ะอยู่กันมาได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า เราอยู่ตรงนี้ถือว่าน้องมิ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วคุณแม่ก็พาน้องเข้าวงการกับมือคุณแม่ จะไม่ไม่ได้ว่าจะต้องนั่งกลัวว่าสังคมจะว่ายังไงเพราะว่าการกระทำของลูกเรากับเรามันชัดเจนว่าเราอยู่ตรงนี้มานาน เราต้องรู้รู้ทางเดินของเราอยู่แล้วค่ะ
คุณแม่คะตอนนั้นกระแสโจมตีคุณแม่ก็มีเหมือนกันว่าคุณแม่ก็แบบแอบร้ายอะไรอย่างเงี้ยตามกระแสนะคะคุณแม่โกรธไหมคะ
อ๋อ ไม่โกรธค่ะเพราะว่าใครจะคิดยังไงก็ได้ คือความคิดใครเราห้ามไม่ได้ใช่ไหมคะความคิดเราเราห้ามเราได้แต่ความคิดของคนอื่นแม่ไม่สามารถจะห้ามใครได้ ใครจะโกรธจะเกลียดก็คืออันนั้นความสุขของเขาถ้าเขามีความสุขว่าเขาโกรธเกลียดเราเขามีความสุขก็ต้องให้เขาอะค่ะ
คุณแม่ ตอนนี้คุณแม่โดนแฟนคลับทางนู้นมาคอมเมนต์อะไรแบบแย่ๆบ้างไหมคะ
เอ่อก็มีเล็กๆน้อยๆอะค่ะ บางทีเราก็เราก็คืออยากจะบอกว่าเอ่อสิ่งที่การกระทำเนี่ยไม่มีใครรู้นอกจากตัวเรารู้เองถ้าเขาไม่รู้ก็คือคืออยากให้เขาอะรับฟังทั้งสองฝ่ายดีกว่า
คุณแม่กับน้องให้กำลังใจกันยังไงบ้างในช่วงเวลาที่มันแบบค่อนข้างจะวิกฤตสำหรับน้อง
ก็อยู่ด้วยกันน่ะค่ะ คือไม่ได้ใช้คำพูดอะไรมาก ก็คือใช้อยู่ด้วยกันตลอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ถ้ามีละครติดต่อมาให้เล่นคู่กันคุณแม่โอเคไหมคะ
แม่ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือขึ้นอยู่กับอ่าผู้ใหญ่ทางช่องหรือว่าผู้จัดเขาขอกันอยู่แล้ว
แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม ก็ยินดี
เล่นได้ใช่
มินบ้าง
ได้ข่าวว่าห่าง
เลิกกันเออห่างห่าง
ค่ะ ก็คือเหมือนต่างคนต่างทำงานน่ะค่ะ ไม่ได้ว่าห่างอะไร ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ การเจอกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อยลง
น้อยลง
แต่ไม่ได้มีงอนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ ย ล่าสุดก็ยังเพิ่ง เพิ่งเจอก็มีค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็แบบอาจจะแบบต่างคนต่างทำงาน ต้องมีอะไรที่ต่างคนต้องต่างรับผิดชอบกันเองอะค่ะ
เหมือนว่าเราไป
ก็ไม่คืบหน้าก็เหมือนเดิม
<chuckles>
น้อยใจไหมเหรอ อืม ก็ไม่นะคะ เขาก็เฉย ๆ ค่ะ
จริงๆเราต้องการเวลาแบบน้อยทำงานน้อยกว่านี้เพื่อที่ไปเจอเขาอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ อยากทำงานเยอะกว่านี้ สิ จะได้ make money
อย่างข่าวที่ออกมาหลายคนเขียนเลยว่าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยใช้
คือเราไม่ได้คบกันแบบอะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ คือเรียกได้ว่าเราเรียนรู้กันไปแบบเพื่อนแบบนี้ดีกว่าเรา
เห็นไหมคะแม่ช่วยถือไหมคะ
เราทั้งสอง คนสบายใจ เพราะว่า เราทั้งคู่จะได้ไม่ต้องแบบปิดกั้นตัวเองด้วยค่ะ
ตอนนี้ยังเขายังสนิท
ก็สนิทค่ะเฉย
ตอนนี้ก็ยังเรียนรู้กัน
ๆใช่ค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะว่าชีวิตเรามีอะไรให้เรียนรู้กันอีกเยอะ
คุณแม่ค่ะกับเรื่องหัวใจน้องมินนี่มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ
ไม่อะค่ะแม่ว่าเป็นการตัดสินใจของตัวน้องเองดีกว่าเพราะว่าเขาโตแล้วอะเนาะตอนนี้ก็ถ้าเขาคิดคิดสิ่งที่ดีเขาก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ
ค่ะ
แม่พี่น้องรักใครคุณแม่รักด้วยว่ายังไงคะยังไงไหมคะคุณแม่
ก็ส่วนใหญ่จะจะไม่ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องอันนี้เท่าไหร่อะค่ะเพราะว่า
พี่ๆนักข่าวคะเดี๋ยวน้องมิ้นกับคุณแม่ขอให้สัมภาษณ์อีกห้านาทีนะคะ
เพราะว่าแม่จะดูแลเขาเรื่องงานมากกว่าส่วนใหญ่
ในในในสายตาคุณแม่คุณผาเป็นไงบ้างคะเป็นเพื่อนที่โอเคไหมคะ
พอดีว่าน้องมีเอ่องานต่อนะคะ มีธุระ
ก็เป็นเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเนาะเพราะว่าที่สัมผัสได้อะเนาะเพราะว่าเขาก็รู้จักกับครอบครัวเราคือพี่น้องของมินนะคะก็ถือว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเขาเหมือนกันก็เลยแบบว่าเออน้องเขาก็เป็นคนถามว่ามารยาทดีอะไรน่ารักอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวไมค์สองนะคะจะเป็น น้ำฝนพัชริน
ไฟเขียวไหมคะคุณแม่
อย่าง
อันนี้ยังไม่ได้เปิดแบบนั้นค่ะเพราะว่าลูกเราก็ยังไม่ได้บอกว่าเปิดใจคบเขาซะหน่อย
คุณพ่อล่ะคะจากแต่ก่อนคุณพ่ออาจจะไม่ค่อยไฟเขียวอยากให้
โอ้ <chuckles>
คุณพ่อเขาก็ห่วงลูกของเขาอะกับทุกคนแหละเขาไม่ได้ห่วงแค่ภูผาคนเดียว
สนิท
คุณแม่คะอาจจะมีบางคนจับตามองว่าดาราจะชอบคบแบบไฮโซคนรวยอะไรเงี้ยแล้วทางนู้นเขาก็ค่อนข้างมีฐานะคุณแม่กดดันเรื่องนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วไม่ไม่ได้กดดันเนาะเพราะว่าฐานะถ้าถามทางแม่อะจริงๆไม่ได้สำคัญไงเพราะว่าถ้าเกิดคนภายนอกมองอ่ะเขาอาจจะคิดของเขาได้แต่ว่าสำหรับบ้านเราอ่ะ เราเราคบกับคนเนี่ยเราไม่ได้เน้นตรงนั้นอยู่แล้ว